ภายหลังปฏิบัติการ 40 สว ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อถอดถอนเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และพิชิตชื่นบาน อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายก โดยอ้างเหตุเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 แต่ก็เป็นพิชิตที่ชิงลาออกเพื่อหวังตัดไฟต้นลม ไม่ให้ประเด็นนี้ลุกลามไปที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทย กระทั่งวันที่ 23 พฤษภาคม ศาลรัฐธรรมนูญมีมติรับคำร้องดังกล่าวไว้พิจารณา แต่ไม่มีคำสั่งให้เศรษฐาหยุดปฏิบัติหน้าที่ แต่ปฏิบัติการของตัวละครลับส่งสัญญาณผ่าน 40 สว หวังให้เกิดเกมล้มกระดาน นำไปสู่การเปลี่ยนตัวนายกในครั้งนี้ แน่นอนว่าคนที่รู้ดีที่สุดคือทักษิณชินวัตร นายใหญ่แห่งบ้านจันทร์ส่องหล้า เพราะการลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ก็เป็นทักษิณที่มองปรากฏการณ์ 40 สว เพื่อหวังล้มเศรษฐาให้เกิดการเปลี่ยนตัวนายก แต่วรรคสำคัญของการให้สัมภาษณ์ในวันนั้นกลับอยู่ที่ประเด็นทักษิณบอกว่าการเมืองมีความลี้ลับอยู่พอสมควร และในประเทศไทยจะรู้ว่าความเคลื่อนไหวย่อมรู้ว่าคนนี้เป็นคนของใคร เพราะจากหน้าสื่อที่เกิดขึ้นพบรายชื่อ 40 สว ที่เคลื่อนไหวครั้งนี้ก็พบว่าส่วนใหญ่มาจากกลุ่มที่เป็นปฏิปักษ์ทักษิณและมีสวสายทหารมาร่วมลงชื่อด้วย โดยสามารถแบ่งได้ 4 กลุ่มดังนี้ 1. กลุ่ม 40 สว ชุดปี 2550 ซึ่งถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกับสวตัวตึง ไม่ว่าจะเป็นสมชายแสวงการ ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรม จเด็จอินสว่าง มหันนบเดชวิทักษ์ หรือว่าที่ร้อยตรีวงสยามเพ่งพานิชภักดี 2. กลุ่มสวสายบ้านป่ารอยต่อ ซึ่งกลุ่มนี้มีทั้งกลุ่มนายพลและพลเรือนที่อยู่ในกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบและเสริมสร้างธรรมาภิบาลของวุฒิสภา โดยเป็นชุดที่มีบิ๊กปุ้มพลเรือเอกสิทธวัฒน์วงษ์สุวรรณน้องชายพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นประธาน นอกจากนี้ยังมีชื่อธานีอ่อนละเอียดพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์หรือวิวัฒน์แสงสุริยฉัตรเป็นต้น 3. กลุ่มเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่น 12 และกลุ่มน้องรักลุงอดีตเบอร์ 1 อาทิพลเอกชูศักดิ์เมฆสุวรรณพลเอกธวัชชัยสมุทรสาครพลเรือเอกพระจุลตามประทีปหรือพลเอกอักนิตหมื่นสวัสดิ์และ 4 กลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มอดีตข้าราชการอาทิจิรชัยมูลทองโร่ยพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตหรือชื่อประยูรเหล่าสายเชื้อซึ่งเป็นผู้ที่เคยประกาศโหวตนายกตามเสียงประชาชนมาแล้ว แต่ที่น่าสนใจอยู่ที่ในจำนวน 40 สว กลับไม่มีพลเอกบุญธรรมโอฤทธิ์ทั้งที่ก่อนหน้านี้มีการปล่อยข่าวผ่านสื่อออกมาว่าเป็นผู้เดินเกมล่ารายชื่อในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีการตั้งข้อสังเกตในวงสภาสูงว่าหากมีสัญญาณการเคลื่อนไหวกดดันรัฐบาลที่ส่งตรงมาจากอดีตลุงเบอร์หนึ่งเกิดขึ้นจริงก็ต้องมีตัวเปิดเกมจากคีย์แมนคนสำคัญในกลุ่มเพื่อนรักด้วยอาทิสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาบิ๊กฉัตรพลเอกฉัตรชัยสาลิกัลยะและพลตรีกลชัยสุวรรณบูรณ์เป็นต้นที่สำคัญจากภาพรวม 40 สว ที่มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาไม่แปลกที่ทักษิณจะพูดเต็มปากเต็มคำว่ารู้แล้วใครอยู่เบื้องหลังและมั่นใจว่าไม่มีทางล้มเศรษฐาได้แน่นอนทำให้สัญญาณเวลานี้ถูกจับตาว่าจะเป็นการท้ารบกันระหว่างลุงบ้านป่ากับนายใหญ่จันทร์ส่องหล้าหรือไม่เพราะบางกระแสได้ตีความจากคำพูดทักษิณว่าแผนล้มรอบนี้อาจไม่กระทบไปถึงซุปเปอร์ดีลลังกาวีแต่ในทางการเมืองแล้วอะไรที่ว่าแน่ก็อาจไม่ได้เป็นเช่นนั้นได้เช่นกันโดยเฉพาะเงื่อนไขหากมีการล้ำเส้นหรือไม่เป็นไปตามข้อตกลงซึ่งมาจากความเคลื่อนไหวทั้งตัวจริงหรือตัวหลอกก็คงเหมือนอย่างที่ทักษิณพูดว่าการเมืองยังเป็นการเมืองที่มีความลี้ลับอยู่พอสมควรท่ามกลางประเด็นที่หลายฝ่ายจับตาไปที่คดีมาตรา 112 ซึ่งอัยการจะนัดฟังคำสั่งคดีในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ทำให้ต้องลุ้นว่าคดีดังกล่าวจะมีผลไปถึงฉากทัศน์ของทักษิณมากน้อยเพียงใดหรือไม่เพราะทุกความเคลื่อนไหวย่อมมีผลต่อตระกูลชินวัตรตามมาอย่างแน่นอน